ฮอปเขินแทนเขามากค่ะท่านผู้ชมสำหรับการอัปเดตความรักหวานๆของคู่รักต่างอาชีพ นักธุรกิจหนุ่มหล่อ วิลชวิณ เจียรวนนท์และดาราสาวสวยเบลล่าราณีแคมเปญที่ต้องบอกเลยว่าที่เขาสองคนซุ่มเงียบ คือความรักมันดีแฮปปี้มาก ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แต่ออร่ามันพุ่งมากค่ะ ที่สัมภาษณ์ล่าสุดของแม่นาย ก็พาให้แฟนๆวิลเบลยิ้มแก้มปริไปตามๆกัน เพราะยิ่งเธอได้เผยมุมความรักกับแฟนหนุ่มหล่อวิลชวิณ เจียรวนนท์ก็ยิ่งชัดเจนแบบสุดๆ แบบยิ่งเปิดเผยมากขึ้น ว่ารักครั้งนี้มันดีจริงๆ โดยเบลล่าให้สัมภาษณ์โมเมนต์ไปศึกษาดูงานกับคุณวิลที่โรงงาน ซี พี แถวแถวสุวรรณภูมิว่าตอนนั้นว่า คุณเขาชวนแม่นายไปเองเจ้าค่ะ มุมรู้ใจก็มา เพราะเขารู้ว่าแฟนสาวกำลังเปิดตัวธุรกิจใหม่ ก็เป็นสาย support ตัวจริง ที่แฟนสาวอยากลงมือทำด้วยตัวเอง เขาก็พร้อมอยู่เบื้องหลัง คอยเป็นที่ปรึกษาแนะนำ มีอะไรให้ช่วย ก็พร้อมสนับสนุน ก็ตามภาพที่เราเห็นเลยค่ะ พนักงานต้อนรับเบลล่าดีมากจนเจ้าตัวเขิน และแอดก็คิดว่าโมเมนต์ที่เบลล่าและวิลอยู่ด้วยกันนั้น ต้องมีบ้างละค่ะ ที่คนรอบตัวต้องเขินแทนเขาสองคน เพราะขนาดแฟนคลับได้เห็นโมเมนต์คู่รักวิลเบลอยู่ด้วยกันแล้วยังเขิน แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆล่ะคะ จะเหลืออะไร
ไปเยี่ยมโรงงาน
เยี่ยมโรงงาน
อ๋อ ค่ะอืมอันนั้นติดสอยห้อยตามไปค่ะ
โอ้โห
ใช่จริงๆก็คือเหมือนเออ เรียกว่าเบลไม่เคยไปที่หลังบ้านของทางนั้นใช่ไหมคะแล้วก็วันนั้นคือมีโอกาสได้ไปเพราะว่าความจริงแล้วมีคณะแบบเหมือนจากต่างประเทศจะไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยชวนว่าอยากไปไหมเบลก็เออก็ไปซะหน่อยแบบไปหาความรู้เพราะว่าเราก็กำลังจะทำธุรกิจอะไรประมาณนั้นก็เลยอยากไปเห็น
อ๋อ ไปเปิดตัวสปงสไปอะไรอย่าง
ไปเปิด
นึกว่าจะเข้าไปช่วยดูแลธุรกิจ
นี้ เออ
เออ
ศึกษาดูงานอะไรอย่างงี้
นึกว่าไปแบบเออ
ก็ศึกษาดูงานของตัวเ
ของตัวเอง
อ๋
อง
เอาโอเค
อ
ค่ะของตัวเองค่ะเลยมีโอกาสได้ไปค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้เจอคนเยอะขนาดนั้นเหมือนกันก็นึกว่าแบบเออจะได้ไปเงียบๆแล้วก็แบบไปชะโงกชะโงกดู
เออ เออเออ มันแล้วแต่เขาแตกตื่นไหมโรงงานเขา
พอเห็นเราเดินเข้าไป
ฮือฮาไหม
แตกตื่นค่ะ
<laughs>
มีป้ายด้วย
โอ้ยจริง
ใช่ไม่มีค่ะแต่มีเอมเขาเรียกว่า
เออ
เบลขอคำปรึกษาในบางเรื่องแล้วเขาก็มีถามเบลในบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าวิว support เรื่องธุรกิจเบลเต็มที่
ก็ เบลอยากเติบโตด้วยตัวเองก่อนด้วยแหละแต่ว่าคือถ้ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาให้คำแนะนำเราได้เบลก็ถามค่ะ